การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดตามโหราศาสตร์ไทยนะครับสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดและที่สำคัญอย่าลืมเวลาเกิดของคุณนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเกิดในวันใดตามโหราศาสตร์ไทยนะครับ คุณจะได้เลือกรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตาได้ตรงกับวันที่คุณเกิดครับ ก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ การงานจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับใครที่เคยล้มลุกคลุกคลานเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาต้องบอกว่าช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ การงานจะเริ่มดีขึ้น พอที่จะมองเห็นช่องทางนะครับ บางคนจะผ่านพ้นวิกฤตและปัญหาต่างๆไปได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องรับผิดชอบงานสองงาน จับงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ บางคนต้องเจอกับงานที่ไม่ถนัดแต่จะสามารถใช้ความสามารถหรือว่าใช้ความพยายามของคุณนั้นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับไพ่ The Emperor ซึ่งเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานนะครับ จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน บางคนจะได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องงานนะครับ สิ่งเหล่านี้จะมาจากการประชุมงาน การพบปะผู้คน การพูดคุย การเจรจากับผู้คนนะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ผู้คนที่ผ่านเข้ามาในดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น พวกเขาเหล่านี้ครับจะนำพาเอาโอกาสที่ดี นำพาเอาข้อเสนอหรือเงื่อนไขที่ดีบางอย่าง ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันมาให้ครับ ในขณะที่ใครที่เคยเจอปัญหาเคยเจออุปสรรคในเรื่องงานนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ มองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนและเด่นชัดขึ้น บางคนจะเจอกับช่องทางที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าจุดเดิมที่คุณนั้นยืนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาหรือว่าเป็นทีของคนเกิดวันพุธกลางวันก็ว่าได้นะครับ ขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจให้มากครับ ความสำเร็จและโอกาสที่คุณรอคอยนั้น รอคุณอยู่ไม่ไกลครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันจะต้องระวังใน เรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ โดยเฉพาะการลงทุนหรือว่าการทำสิ่งใดนะครับ จะต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอก โดนเอาเปรียบ หรือว่าโดนโกงในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะการลงทุนใดๆที่ดูเหมือนกับจะให้ผลกำไรที่ดี ผลตอบแทนที่งดงามนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะต้องระวังให้มากครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเราจะพูดถึงการเตือนให้ระวังสำหรับใครที่ค้าขายหรือว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวนะครับต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะครับ โดนยักยอกทรัพย์นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีครับ สำหรับคนทั่วไปหรือว่าคนที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทนะครับ อันนี้ต้องระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบจากนายจ้างในเรื่องของค่าแรงนะครับ หรือว่าใช้แรงงานมากเกินควรมากเกินพอดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ หรือว่าในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องระวังครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ การเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบเนี่ยเราจะพูดถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินที่มีเกณฑ์จะติดขัดได้นะครับ ระวังในเรื่องของการหมุนเงินไม่ทัน โดยเฉพาะคนค้าขายอันนี้ต้องระวังมากกว่า คนทั่วไปสักหน่อยนะครับในเรื่องของการเงินครับสำหรับเรื่องของโชคลาภครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นไม่โดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเว้นได้ก็เว้นไปก่อนครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับในการทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้มาดูกันว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับไพ่ราชาแห่งคทานะครับเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจอกับสถานการณ์วุ่นวายนะครับหรือว่าเจอกับเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้ต้องโฟกัสหรือว่าไปสนใจในเรื่องเหล่านั้นมากกว่าในตัวของคนรักของคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเรื่องหนึ่งที่จะเกิดกับคนเกิดวันพุธกลางวันก็จะเป็นเรื่องของการขาดการใส่ใจหรือว่าสนใจคนรักของตัวคุณน้อยจนเกินไปนั่นเองครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ภาพรวมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นยังคงดีนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับถ้าไม่นับในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นดังที่กล่าวมาขั้นต้นนะครับก็ต้องถือว่าความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางที่ดีนะครับยังไม่มีสถานการณ์ใดที่น่ากังวลใจครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปนะครับในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับก็ขอให้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจนะครับให้คุณนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับและที่สำคัญจงจำไว้เสมอว่าคำทำนายดวงชะตาก็เปรียบเสมือนการที่เรานั้นมีแผนที่อยู่ในมือนะครับแต่การที่เราจะเลือกเดินในเส้นทางใดๆก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองครับจงเลือกในแบบที่คุณเป็นนะครับแล้วก็เลือกในเส้นทางที่คุณนั้นจะมีความสุขครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ